น้ำมันปลา มีคุณค่ามากกว่าที่คิดค่ะ น้ำมันปลาเป็นหนึ่งในห้าของอาหารเสริมที่คนทั่วโลกรู้จักและได้รับการยอมรับค่ะ แต่แน่นอนพ่อแม่บอกว่าถ้ากินข้าวกับปลาสิเฮ็ดให้สมองดีบ่ค่ะ
Okay.
พ่อใหญ่มาพี่แฮมก็ได้ยินคำว่าน้ำมันตับปลาแต่ว่าซุมื้อนี้พี่แฮมได้ยินคำว่าน้ำมันปลาค่ะ แล้วระหว่างน้ำมันปลาและน้ำมันตับปลามีความเหมือนและแตกต่างกันจังใดค่ะ น้ำมันตับปลาก็คือน้ำมันที่สกัดได้จากตับของปลา เช่นปลาคอสและได้สารสำคัญก็คือวิตามิน A ที่ช่วยเพิ่มการมองเห็นในตอนกลางคืนและวิตามินดีที่ช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้าไปสะสมในกระดูกและฟันค่ะ
Okay.
แต่ว่าวิตามิน2ชนิดนี้เฮาสิกินโดนบ่ได้เด้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน ร่างกายบ่สามารถขับออกได้นั่นเอง และในตับของปลาก็เป็นที่สะสมของสารพิษ ซึ่งสารพิษเหล่านั้นอาจสิปนเปื้อนมากับน้ำมันตับปลาก็ได้ ก็เลยเฮ็ดให้ซุมื้อนี้คนบ่ค่อยนิยมค่ะ แล้วน้ำมันปลาก็คือ น้ำมันที่สกัดได้จากส่วนเนื้อปลา หัวปลา หางปลา และกระดูกของปลา ตัวอย่างเช่นปลาทูน่า ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรลเป็นต้นค่ะ สารสำคัญที่ได้ก็คือโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายก็แปลว่าร่างกายเฮาต้องการซุมื้อแต่ว่าร่างกายของเฮาบ่สามารถผลิตได้ค่ะเฮาจะต้องเติมเข้าไปเท่านั้นค่ะ 4 ประโยชน์ของน้ำมันปลา น้ำมันปลา มี DHA ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของโครงสร้างเซลล์ในสมองเฮาค่ะ มีหน้าที่บำรุงประสาทและสมอง เพิ่มการเรียนรู้เสริมสร้างสมาธิ และต่อต้านอาการซึมเศร้าค่ะ 2 ก็คือเวลาเฮาอายุหลายขึ้น นอกจากร่างกายสิเสื่อมแล้ว ตาของเฮาก็เสื่อมนำคือกันเด้ค่ะ มีงานวิจัยว่าถ้าผู้ใดกินน้ำมันปลาเป็นประจำสิเฮ็ดให้สายตาเฮาดีดีกว่าคนที่บ่ได้กินน้ำมันปลาค่ะ 3. ต้านอักเสบ ต้านเกล็ดเลือด การอักเสบก็คือกระบวนการที่เฮ็ดให้ร่างกายของเฮาน่ะเสื่อมแก่บอกง่ายๆก็คือก่อนที่เฮาสิเป็นโรคทุกโรคจะต้องเกิดการอักเสบก่อนแม่นบ่ค่ะ เช่นปวดเข่าปวดข้อรูมาตอยด์เกาต์หรือแม้กระทั่งผิวอักเสบค่ะ ต้านการเกิดลิ่มเลือดก็คือ สมมุติว่าอันนี้หลอดเลือดเฮาเนาะ อันนี้คือลิ่มเลือด ถ้าลิ่มเลือดไหลมาอุดตันตรงหลอดเลือดหัวใจก็จะเป็นหัวใจขาดเลือด ถ้าอุดตันตรงสมองก็จะเป็นสมองขาดเลือด ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเฮาได้ค่ะ และ 4 เพิ่มไขมันดี ลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ซึ่งก็เฮ็ดให้หลอดเลือดของเฮาน่ะแข็งแรงมีความยืดหยุ่นดี แล้วก็ซอยลดความดันโลหิตสูงค่ะ ดังนั้นน้ำมันปลาเปรียบเสมือนฮีโร่ที่ไปซอยจัดการในร่างกายเฮาทั้งลดการอักเสบทั่วร่างกาย และชะลอวัยก็เลยเฮ็ดให้คนที่กินน้ำมันปลาเป็นประจำอายุยืนค่ะก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของพี่แฮมนำแน่เด้อสวัสดีค่ะ